ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข อยากปรึกษาใครสักคน ไม่อยากจะทน
สวัสดีครับวันนี้ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานสัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านกูไก่รู้พามาดูบ้านเย็นกันที่อู่ทองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนชั้น2ของ บ้านที่เรามีการปรับปรุงนะครับ โดยทีมงาน Service Terrace Construction นะครับหรือว่า คณากรบ้านโฟมนั่นเองนะครับตอนนี้กำลังปรับปรุงบ้านหลังนี้อยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัด สุพรรณบุรี นะครับท่านอาจจะติดตามไปทางเพจช่างรู้คู่บ้านแล้วรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ ผมมากับพี่สันแช่มชื่นนะครับที่เป็นผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างอยู่ที่นี่ รับผิดชอบดูแลการปรับปรุงอาคารหลังนี้โดยทีมงาน Service Terrace Construction ก็คือคุณคณากรแจ้งสว่างคณากรบ้านโฟมสัญชัยขนานช่างรู้คู่บ้านสื่อสาร ผ่านช่องทางทุกช่องทางที่เรามีอยู่นะครับเรามาดูครับว่าบ้านหลังนี้เป็นการปรับปรุงบ้านอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับจากชั้น2นะครับเราจะเห็นว่านี่คือในส่วนของหลังคานะครับ นี่คือหลังคาบ้านนะครับบ้านหลังนี้มีการปรับปรุงอย่างไรมีการปรับปรุงก็คือว่าเป็นเดิมนั้นเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับจากบ้านชั้นเดียวนั้นนะครับก็ มีแนวที่จะขยับขยายแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผมแล้วเจ้าของบ้านก็มีโอกาสไปดูบ้านคุณแก้มที่ ซอยสามัคคีนะครับหลังจากดูเสร็จก็มีโอกาสในการพูดคุยและตัดสินใจการปรับปรุงบ้านหลังนี้ก็โดยที่ไม่ต้องรื้อนะครับก็คือจากบ้านเดิมที่เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับก็จะรื้อชั้น หลังคาออกแล้วก็ต่อเป็น2ชั้นวันนี้เรามาอยู่กันที่ชั้น2จากหลังคานะครับหลังคานั้นเป็นหลังคาโครงเหล็กนะครับซึ่งหลังคานี้ก็จะมีการวางแผ่น EPD แล้วก็ติดตั้งด้วยแผ่นเมทัลชีตอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อ EPD ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อนแบบนี้ครับนี่คือการ วางแผ่น EPD นะครับแผ่น EPD จะถูกวางเป็นฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาซึ่งตอนนี้ผมยืนถ่ายคลิปอยู่ก็สบายเพราะว่าแดดจากข้างบนนั้นไม่มีไอร้อนลงมาจากด้านบนเลยนะครับคนยืนถ่ายคลิปสบายนะครับนี่คือวิธีการเบื้องต้นก็คือจะวางแผ่น EPD ข้างบนแล้วก็จะวางเมทัลชีตนะครับเห็นไหมครับว่าระยะของข้างบนนั้นก็จะเป็นระยะเมตร20พอดีนะครับเพราะแผ่น EPD จะถูกวางอยู่ระหว่าง แป นะครับของหลังคาแล้วก็วางเมทัลชีตยึดอีกชั้นหนึ่งนะครับส่วนผนังนะครับผนังที่ท่านเห็นนี้ก็คือผนังก็จะเป็น EPD นะครับเป็นผนัง EPD นะครับติดตั้งนะครับการติดตั้งผนัง EPD นั้นนะครับก็จะติดตั้ง ยึดด้วย U-frame นะครับให้ดูนะครับนี่ครับนี่คือ U-frame นะครับ U-frame จะถูกยึดอยู่ด้าน ที่คานนะครับแล้วก็ด้านที่คานด้านนี้นะครับแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาแต่เนื่องจากเสาบีมนะครับแล้วก็มีการตกแต่งเราก็จะมองไม่เห็นนะครับ โครงกระดูกของผนัง EPD ก็คือ U-frame นะครับ U-frame จะถูกประกอบเข้าด้วยกัน U-frame นี้มีการยึดนะครับมีการยึด U-frame เข้าด้วยกันนะครับ U-frame ที่ยึดนั้นเราแทบจะมองไม่ออกนะครับว่ายึดอย่างไรนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือเทคนิคในการที่เรายึด U-frame ไว้โดยที่ ทำให้ผนังนั้น นะครับไม่ช้ำ แผ่น EPD ก็จะไม่ช้ำนะครับทุกอันนั้นจะถูกยึด U-frame อยู่ด้านหลังหันหลังชนกันด้วย U-frame กาวต่อเคลือบโฟมก็จะเป็นอุปกรณ์ในการยึดระหว่าง EPD กับ U-frame ต่างๆนะครับนี่ครับนี่คือทั้งหมดนะครับลองไปดูนะครับนี่คือผนัง3ด้านที่ติดตั้งแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็ติดแล้วไปอีก2ด้านนะครับนี่ครับ2ด้าน2ด้านนี้คือติดตั้งแล้วนะครับแล้วก็ตามแนวของ ขอบนะครับขอบที่เป็นยกขอบธรณีขึ้นมานั้นนะครับก็คือการทำไว้เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไม่ให้น้ำมันซึมเข้านะครับแล้วก็ยึด U-frame ไว้นะครับแล้วก็ใช้ S polymer เป็นอุปกรณ์ในการยึด U-frame นะครับส่วนกาวที่ใช้นะครับนี่ครับใช้กาวต่อเคลือบโฟมตาช่างรู้คู่บ้านนะครับกาวต่อเคลือบโฟมตาช่างรู้บ้านนั้นก็จะเป็นกาวที่ใช้นะครับ AB นะครับนี่คือ A นี่คือ B นะครับก็ผสม1ต่อ4ส่วนนะครับซึ่งตอนนี้พิทิศก็ใช้วิธีในการประกอบนะครับประกอบแผ่นไว้ก่อนนะครับเพื่อยกไปติดตั้งนะครับว่าประกอบแผ่นไว้ด้วยก่อนนั้นก็จะมีการยึดด้วย S polymer แล้วก็ยึดด้วยกาวต่อเคลือบโฟมไว้ระหว่างแผ่นนะครับ เพื่อที่จะยก ติดตั้ง นะเขาเรียกว่าประกอบนะครับ คือด้วยความชำนาญเพิ่มขึ้นก็จะประกอบนะครับในส่วนของผนังเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถยกติดตั้งขึ้นเป็น แผงๆได้การทำงานก็จะรวดเร็วขึ้นนะครับ ส่วนธรณีตามขอบนั้นก็จะมีการนี่ครับเสียบเหล็กยึดไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะมีการ เทธรณีเพิ่ม เติมนะครับส่วนที่เห็นนี้คือพื้นนะครับพื้นห้องน้ำครับพื้นห้องน้ำก็จะเป็นหล่อในที่นะครับ ก็จะมีการเจาะนี่ครับวางข้อต่อนะครับข้อต่อกันซึมไว้ข้อต่อกันซึมดีอย่างไรนะครับข้อต่อกันซึมก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของน้ำที่จะรั่วซึมไปตามขอบนะครับแต่ละจุดนะครับนี่ก็จุดนี้นะครับส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ นี่คือข้อต่อกันซึม ที่ถูกติดตั้งไว้นะครับในแต่ละจุดวางชักโครกนะครับอ่ะนี่คือส่วนหนึ่งนะครับของชั้น2นะครับเป็นภาพรวมของชั้น2นะครับนี่คือการที่ต่อขึ้นมาเหล็กนั้นก็จะใช้เหล็กบีม โครงหลังคานะครับโครงหลังคาเหล็กก็จะเห็นว่าทั้งหมดนั้นจะถูกทาสีรองกันสนิมเหล็กเสร็จแล้วก็จะทาสีทับหน้านะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของทีมงาน Service Terrace Construction นะครับจากชั้น2เดี๋ยวผมจะพาท่านลงไปชั้นล่างกันนะครับ บันไดนั้นก็จะเป็นบันไดเหล็กนะครับบันไดก็มีการทาสี รองพื้น กันสนิมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการทาสีจริงทับหน้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับนี่คือในส่วนของโครงเหล็กบีมนะครับที่ ยึดไว้นะครับ ปุ๊บ นะครับถ้าเราสังเกตนะครับหัวเสาแต่ละจุดนะครับก็จะมีการ เขาเรียกว่า เทปูนเกาเพื่อรับเหล็กเพลทนะครับ และนี่ก็เป็นส่วนของส่วนพิสันที่เห็นนี้ก็คือเป็นทีมงาน ที่ดูแลควบคุมการก่อสร้างอยู่ที่หน้างานนะครับ ส่วนการวางแผ่นพื้นนะครับสิ่งที่เขาเพิ่มเติมไว้ก็คือโครงสร้างเหล็กนะครับ แล้วก็ มีการเสริมรับแผ่นพื้นไว้อยู่ด้านใต้ด้วยนะครับ
วิธีการเจาะหน้าต่าง ตอนนี้วิธีการเป็นแบบ นี้เจาะเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าไปเจอหน้าต่างที่เราก็ตัดหัวก่อนหาเวียนต้องตัด
นี่คือลงมาดูที่ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งที่เราเห็นนะครับนี่คือชั้นหนึ่งของอาคารซึ่งคานนั้นจะเป็นอาเสหรือว่าคานคอนกรีตของหลังคานะครับผนังนั้นจะถูกรื้อออก ด้านที่ทิศตะวันตกเนื่องจากว่าแดดจะร้อนนะครับก็จะรื้อผนังออกทั้งหมดแล้วก็จะติดตั้งผนังใหม่ที่เป็นผนัง EPD ส่วนผนังด้านนี้นะครับก็ยังคงเป็นผนังเดิมหรือเฉพาะวงกบซึ่งเปลี่ยนวงกบใหม่ทั้งหมดนะครับหรือผนังเดิมส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนที่เราอยู่ข้างบนเมื่อกี้คือห้องน้ำนะครับก็จะถูกค้ำยันไว้นะครับแล้วก็ค้ำยันไม้แบบแล้วก็เท นะครับเทแบบหล่อในที่นะครับแบบสำเร็จนะครับ ในส่วนแผ่นพื้นที่วางไว้นะครับก็จะมีการวางเหล็กบีมรับท้องแผ่นพื้นเพื่อลดการแอ่นของแผ่นพื้นลงไปได้นะครับ นี่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นส่วนของอุปกรณ์ที่เตรียมไว้อยู่นะครับนี่คือตาข่ายไฟเบอร์นะครับตาข่ายไฟเบอร์การติดตั้งผนัง EPD ที่นี่นะครับนู่นคือแผ่น EPD ที่เตรียมไว้นะครับ แผ่น EPD ที่เตรียมไว้ปุ๊บนะครับก็จะไว้สำหรับในการทำผนังแล้วก็ทำหลังคานะครับนี่คือในส่วนของตาข่ายไฟเบอร์นะครับที่เตรียมไว้สำหรับในการยึดนะครับ
ยกเลิกงานที่เราทำแบบแนวตั้งนะไม่เอานะ 100%เพราะเราตอบโจทย์ที่แต่
อุ้ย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  และนี่คือในส่วนของ ชั้นหนึ่งทั้งหมดนะครับ นี่ครับในส่วนของชั้นหนึ่งทั้งหมดนะครับถ้าเราดูจากหน้าบ้านนะครับนี่เราก็เรียกว่าจากบนบ้าน ลงมาด้านล่างนะครับนี่ครับจากหลังคาด้านบนนะครับ จากหลังคาด้านบนลงมาด้านล่างนะครับนี่คือส่วนของหน้าบ้านนะครับของบ้าน หลังนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับนี่คือแผ่นที่วางเตรียมไว้ นะครับ ส่วนทีมงานที่ทำที่นี่ก็เป็นทีมงานพิทิศนะครับทีมงานพิทิศที่ทำที่นี่ ทั้งหมดนี้นะครับทีมช่างก็เป็นทีมช่างทิศนะครับผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างก็เป็นพี่สันเยี่ยมชื่น นะครับคนที่ บริหารการก่อสร้างทั้งหมดก็เป็นทีมงานของคุณคณากรแจ้งสว่างหรือคณากรบ้านโฟมหรือบริษัท Service Terrace Construction นะครับส่วนทีมสื่อสารนะครับการให้ความรู้แนวทางนะครับสื่อประชาสัมพันธ์นะครับก็เป็นช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนั่นเองนะครับก็ และนี่คือส่วนหนึ่งนะครับผมอยู่ที่นี่นะครับกับ พี่สันแจ่มชื่นแล้วก็ทีมงานนะครับ ก็เป็นการพามาชมบ้านหลังนี้ที่ กำลังปรับปรุงบ้านจากชั้นเดียวเป็น2ชั้นโดยใช้โครงสร้างเดิม บางส่วน เสริมโครงสร้างใหม่บางส่วน ผนัง เดิมบางส่วนผนังใหม่บางส่วน นะครับส่วนไหนที่เจอแดดหนักๆก็เปลี่ยนเป็น EPD ส่วนไหนที่ไม่ค่อยเจอแดดก็ยังคงเป็นผนังเดิมเปลี่ยนวงกบใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อให้ได้บ้านเป็นลักษณะของบ้านแบบ โฉมใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับนี่ครับส่วนนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับที่เรามีอยู่เห็นไหมครับว่านี่คือตะข่ายไฟเบอร์นะครับและนี่ก็เป็น น้ำยานะครับนี่ครับนี่คือน้ำยาทาประสานโฟมที่จะใช้ พ่นหรือทาก่อนที่จะมีการฉาบปูนนะครับแล้วก็ติดเสริมด้วยตะข่ายนะครับและส่วนนี้ก็เป็นกาวนะครับอันนี้ก็เป็นกาวต่อเคลือบโฟมนะครับใช้สำหรับยึดติด นะครับแผ่น EPD นะครับส่วนนี้ก็เป็นS polymer นะครับใช้ในการทำงานที่นี่นะครับ นะครับท่านที่ติดตามก็พอหอมปากหอมคอนะครับกับการติดตามในส่วนของความคืบหน้าในการปรับปรุงบ้านของทีมงาน Service Terrace Construction ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสนใจสร้างบ้านด้วยระบบ EPD Foam ก็เบอร์ผมครับ 0917893563 Line @สัญชัยครับ ID Line @sunchai @สัญชัยนะครับหรือ 0917893563 ช่างรู้คู่บ้านนั้นเน้นขายนะครับเน้นขายแผ่น EPD กาวต่อน้ำยานะครับให้ความปรึกษานะครับส่วนการทีมงานรับทำนั้นก็จะเป็นทีมงาน Service Terrace Construction โดยคุณคณากรนะครับเป็นผู้รับทำนะครับก็สรุปก็คือว่าช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานนั้นขายแผ่น พร้อมคำแนะนำ Service Terrace Construction นั้นรับออกแบบติดตั้งครบวงจรกับระบบบ้านทุกประเภทบ้านโฟมบ้านก่ออิฐฉาบปูนทำทั้งหมดนะครับเบอร์เดียวครับ 0917893563 สัญชัยขนานขอบคุณมากครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข